สวัสดีครับ วันนี้รายการฮัทถนัดกินนะครับ จะพามากินร้านอาหารนะครับ ตอนนี้ฮัทอยู่สีลมคอมเพล็กซ์นะครับ อยู่ร้าน ไวน์คอนเนคชั่น นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านกันนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศหน้าร้านนะครับ แต่ตรงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผมคงไม่เข้าไปนะครับ ตอนนี้ฮัทมาประมาณ 11 โมงแล้วครับ แต่ร้านนี้ต้องสั่งจองนะครับ คนเริ่มค่อยๆทยอยเข้ามาครับ ฮัทเลยถ่ายตรงที่ไม่มีคนให้ดูนะครับ เพราะด้านฝั่ง ขวามือของฮัทเนี่ยเริ่มมีคนเข้ามานั่งแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปนั่งที่โต๊ะกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราก่อนที่ไปนั่งโต๊ะนะครับ เรามาดูด้านข้างๆดีกว่านะครับ ฮัทว่าการตกแต่งร้านเขาดูสวยดีนะครับ นี่ครับหมุนไปตรงเคาน์เตอร์บาร์ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปนั่งโต๊ะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูก่อนนะครับ
เมนูไม่เจอเจอแต่สลัด
อันนี้เป็น side dish เขาทำงาน
นี่นะครับ ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นนะครับ ลด 50% นะครับ เดี๋ยวเรา ต้องมาดูเป็นบางช่วงนะครับ เขาไม่ได้มีจัดบ่อยๆนะฮะ
ก็เป็นบางเมนู
แล้วก็เป็นบางเมนูด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ดูเมนูคร่าวๆนะครับ น่ากินหลายอย่างเลยนะครับ
เนี่ยมันเป็นเงา
เดี๋ยวเรามาดูโปรของร้านก่อนนะครับ ก็คือ 199 เนี่ย เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งในนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็มีแถมพวกนี้ให้มานะฮะ นี่ก็เป็นชุดหนึ่งที่ทั้ง ผมสั่งมาเนาะ แล้วก็มีรายการอาหารอื่นๆนะครับ ครับเรามานั่งที่โต๊ะกันนะครับ ตอนนี้อาหารก็เริ่มมาเสิร์ฟแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเซต199นะครับ ก็คือว่าเราสั่งเป็น พิซซ่ามานะครับ อันนี้เป็นพิซซ่าแซลมอนนะครับ มานะฮะ แล้วก็จะมี ให้เลือกอย่างอีกอย่างก็คือเป็นสลัดนะครับ สลัดนันนี้มาแล้วก็มีเป๊ปซี่ ชุดนี้199นะครับ อันนี้เป็นโปรโมชั่นนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาชิมชุดนี้ก่อนดีนะครับ ตอนนี้นะครับ อาหารก็เริ่มทยอยเสิร์ฟมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราชิมชุดนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยดูชุดต่อไปนะครับ ว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ โอเคฮะอาจจะต้องใช้เดี๋ยวช้อนกลางนะครับ ลองชิมสลัดดูก่อนนะครับ แรกๆเนี่ยฮัทเข้าใจนะ ว่าสลัดเนี่ยน่าจะเผ็ดนะ แต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้ทำออกมาเผ็ดนะ คือดูหน้าตาน่าจะเผ็ดอ่ะ แต่ก็ไม่เผ็ด น่าจะเป็นผสมเป็นพวกน้ำมันมาอย่างเดียวนะ เดี๋ยวเราลองชิมน้ำมันสลัดเขาดูซิเป็นยังไง ถือว่ารสชาติเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้นะ อันนี้
แล้วนี่มันคืออะไร
อันนี้ก็คือ กินแล้วก็ ถือว่าโอเคเป็นสลัด เดี๋ยว เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมพิซซ่ากันก่อนนะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ รู้สึก อันนี้น่าเป็นหมูใช่ไหม แฮม ต้องขออภัยนะเมื่อกี้พูดเป็นแซลมอนดูไม่ดีเองอันนี้เป็นแฮมนะพิซซ่าแฮมต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวแก้ใหม่เป็นพิซซ่าแฮม เป็นแฮมลมควันด้วย ถือรสชาติดีนะหอมอร่อยดี รสชาติใช้ได้นะ หอมอร่อยดี โอเคครับเดี๋ยวเราดูเซตต่อไปนะครับ เซตนี้มีอะไรบ้าง มีสปาเกตตี้ทะเลนะครับ อะไรอีกเอ่ย อ๋อนี่เป็นเซตสปาเกตตี้หมดเลยนะครับ เนื้อแกะอันนี้เป็นสปาเกตตี้เนื้อแกะนะครับ แล้วก็
แล้วเนี่ย
เป็น eggplant สาม เซตนี้มี2อย่างใช่ไหม
นี่ไม่เกี่ยว
อ๋อโอเคผมเข้าใจละ แสดงว่าเมื่อกี้ที่บ้านผมเนี่ย สั่งเป็นเซตก็คือเป็นไอที่199ตะกี้ดีใช่ไหมมาทั้งหมด3เซตแล้วก็มี ต่อมาเนี่ยก็คือเลือกเป็นสปาเกตตี้มานะครับถ้าเกิด ไอเซต199เนี่ยมาครบแล้ว3เซต นะฮะเดี๋ยวเราลองมาชิมสปาเกตตี้กันดูดีกว่านะครับ พูดถึงหอมใช้ได้นะครับสปาเกตตี้เขา โอเคนะ คือร้านที่เนี่ย ผมว่ารสชาติมันออกเหมือนทางฝรั่งอะนะ ไม่ได้เป็นรสชาติแบบคนไทยอะแต่ผมถือว่าโอเคนะใช้ได้ รสชาตินี้ต้องบอกก่อนนะครับ ที่ผมกินแล้วเป็นรสชาติออกฝรั่งนะของทางฝรั่งเนี่ย ถือว่าโอเคนะแต่สำหรับผมอะ เดี๋ยวเราลองมาชิม เนื้อแกะดูซิ ว่าเป็นยังไง โอ้แต่เขาทำออกมาน่ากินมากนะครับ ดูเลยครับตัวเนื้อ ผมว่าอร่อย แต่ต้องบอกก่อนนะครับแกะบางคนเขาอาจไม่ชอบมันจะมีกลิ่นอย่างเงี้ย แต่ผมถือว่ากลิ่นอย่างเงี้ยใช้ได้นะ โอเคเลยเพราะแบบ ถ้ามันเหมือนเขาทำไม่ดีเงี้ยกลิ่นมันจะเหม็นแบบเหม็นสาบเลยอย่างเงี้ยแต่นี่คืออันนี้มันเป็นกลิ่นแกะมันเป็นกลิ่นของแกะนะครับ ถือว่าโอเคนะครับรสชาติดีนะครับ ทำมา ได้เยี่ยมมากเลยครับ อ๋อ ต่อไปนะครับอันนี้เป็นสเต็กปลากระพงนะครับ เดี๋ยว ซอสเปรี้ยวนะครับใช่ไหมซอสมะนาวอ๋อเป็นสเต็กปลากระพงซอสมะนาวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมดูก่อน จัดจานมาได้สวยดีนะครับ
ฮะ เป็นไรนะ
ผมว่ามะนาวของเขามันเป็นเลมอนอ่ะไอ้ที่เป็นสีเหลืองๆนั่นน่ะเพราะกลิ่นมันกลิ่นมะนาวมันไม่เปรี้ยวนะ แต่ถือว่ารสชาติอย่างนี้ ใช้ได้ใช้ได้ครับใช้ได้ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อันนี้เป็นเอ็กแพนนะครับ แต่ต้องทำเป็นจานกระเบื้องมานะครับเนี่ยดูแปลกดี ก็แรกๆน่าจะเป็นจานร้อนมานะครับ อบมานี่ แต่มันเริ่มเย็นแล้ว โอ้โหควันฉุยเลยนะครับเห็นไหมฮะเห็นควันไหมครับ ผมว่ามันอร่อยนะ มันอร่อยที่ชีสอะ ปกติแต่ผมดูน่าเป็นมะเขือม่วงนะ ปกติมะเขือม่วงผมไม่กินเลยนะ แต่อันนี้ก็ทำออกมาได้อร่อย ผมถือว่าอร่อย กินน้ำซอสหน่อย เป็นยังไง ผมว่ารสชาติกำลังดีนะเพราะบางที่อ่ะหูแบบซอสมะเขือเทศแบบ มันเปรี้ยวมากเลยอย่างเงี้ย แต่นี่คือเขาก็ทำมา รสชาติโอเคเลยนะโอเคเยี่ยม นะ ต่อไปอันนี้สเต็กหมูใช่ไหมครับ อันนี้เป็นสเต็กซี่โครงหมูนะครับ อ๋อต้องขออภัยนะครับอันนี้เรียกว่าซี่โครงหมูอบนะครับอันนี้นะครับ ซี่โครงหมูอบ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะครับ ผมพูดถึงเขาอบมาได้นิ่มเลยนะครับเนี่ย ไม่เหนียวใช้ได้เลยใช้ได้ใช้ได้ ดูดิครับซ่อมจิ้มไปนี่แทบไม่ต้องออกแรงเลยนะครับ หูเนื้อนุ่มมากเลย อันนี้จะออกหวานแต่ผมว่ารสชาติดีนะอันนี้ ซอสเขา ดีแล้วตัวซี่โครงนิ่มมาก ถือว่าผมชอบนะเนี่ย เป็นฝ่ายก็โอเค ครับรายการฮัทถนัดกินนะครับก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับหากถ้าเกิดว่าฮัทพูดผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยนะครับ หวังว่าทุกคนนะครับจะชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับผมครับสวัสดีครับ